ส่วนมากขดลวดพัดลมอะไรพวกเนี้ย หนูนี่จะเน้นช่วยอาจารย์อะเพราะว่า อื
ได้น้อยเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว
ม
ความจำเอ่อถือว่าเขาเรียกว่าสอนง่ายกว่า คนที่แบบไม่รู้อะไรเลยอะอย่างโอ้โหบอกเลยว่า สอนยาก มันมันมันคงไม่ใช่ทางมัน แต่มันก็พยายามอยากเรียนรู้นะ แต่ว่ามันมันเราบอกแล้วมันไม่เข้าใจ
โอ้คือ
อ่าทีนี้อันนั้นก็ผูกกับสีขาวเลย
อันไหน อันเนาะ
นั่นแหละข้างนั้นข้างมัดกับสีขาว
พันแล้ว เดี๋ยวอันนี้มันจะไปต่อ C
ถูกต้อง
อันนี้มัน thermofuse ขาหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่ใช่ขาหนึ่งอันนั้นคือสายไฟเลย
หนูจำว่าต้น run อะ บวกกับ thermofuse ขาหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไปต่อ C หนูจำแบบนี้
ก็ใช่ไง
<laughs> ทีนี้ ทีนี้อันเนี้ย แล้วก็ขา
อันนี้ก็ลงไป AC
ส่วน
ไง
thermofuse ขาสองเนี่ย มาบวกกับสายไฟหลัก
อ่า
เออจำอย่างนี้
เออ
อันเนี้ยคือสายไฟหลักหนูเรียกสายไฟหลัก
เนี่ยคนส่วนใหญ่ต่อผิดเนี่ยการเรียนรู้เริ่มต้นเนี่ยต่อผิด ชอบเอาขาชอบเอา thermofuse มาต่อข้างนี้
ข้างไหน
ก็ต่อขาซีซีขาฟิวอีกข้างหนึ่ง <laughs> สีส้มไปต่อขานั่นแหละมันจะหมุนได้ไงล่ะซีอยู่ในในในฟิวขาสองขา
เออ
ไม่หมุน บอกมันจะหมุนได้ไงล่ะไอ้ปลายสตาร์ทคุณไม่ต่อ
เนี่ยหนูจะจำไว้นั่นอะ เอ่อ ต้น run บวก C แล้วก็บวก thermofuse
อืม
ขาหนึ่งจะเรียกขาหนึ่ง ส่วนขาสองอะ thermofuse อะจะไปผูกกับสายไฟหลัก
อ่ามันเป็นเส้นเดียวกันนั่นแหละแต่ฟิวขาดมันถึงไม่ครบวงจรนะเห็นไหม
ใช่ อ้าว
โอ้นี่นี่นี่ถือว่าเป็น
พี่เขามาแล้ว
จับจับไหมอืมเอาไอเนี้ยจิ้มหัวมัน
มันจะเร็วใช่ไหม
อ่ามันจะเร็ว มันจะละลายจวบจวบเลย
ว้ายมันจะลงไอ้ขดลวดอะ
เออมันไม่ลงหรอก
มันมันลงไปเมื่อกี้แล้วมันแกะไม่ออกเลยอะ
ไม่ลง อืม ระวังระวัง
สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ระวัง
สวัสดีค่ะ
ระวัง ระวังสายเออ
อ่ามีของฝากของ
โอ้
ไหนไหนไหนมายืน มายืน
ขนุน
ขนุนนะ
ขนุน ขนุนไร้หนาม
อืม
ร้อนๆ
อะวางวาง นี่ วิธีวิธี
ขา
อย่าเพิ่งเอาตะกั่ววาง ถ้าอ่าแช่ให้น้ำยำละลายแล้วค่อย ค่อยวางตะกั่วตะกั่วไม่จำเป็นต้องวางที่หัวแรง
ตะกั่วไม่ต้องไปข้างนอกวางที่ชิ้นงานก็ได้
อ่าเดี๋ยวมันจะหยด นั่นมันคือมันร้อนเกินแล้วมันหยด ถ้าถ้าสายไฟมันร้อนแล้วเนี่ย เราวางเฉยๆเนี่ย วางตะกั่วข้างนอกมันก็ดูดเข้าไป
อืมเราหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมขอตัวกินกินข้าวนะหิว
เอาเลยเลย
วางตะกั่วที่ไอ้นี่ก็ได้
เออถ้าเออ ใช่คือเน้นเอาสายไฟให้มันร้อนก่อน ถ้าเราเอาเออนั่นแหละไม่แช่เลย แช่แช่กับสายไฟเลยเออแตะไว้
น้อยทานบะหมี่กัน
เอาเลยค่ะ ทานเลย ทีนี้พอร้อนแล้วทำไง
ไม่ก็งั้นไม่ต้องยกหัวแรงออกมาหรอกเราก็เอาเอาเอาตะกั่วแตะเข้าไป
ไว้
แตะกับลวดนั่นแหละไม่ต้องแตะที่หัวแรงเดี๋ยวมันก็ละลายเข้าไป
อ๋อแต่ก็ลวดได้เลย
อ่าแล้วก็แล้วก็ ป้ายหัวแรงนิดนึงให้ลวดมันไหลอย่าให้มันอย่าให้มันเป็นติ่งอะอย่าให้มันเป็นก้อนอ่า
อืม
เดี๋ยวก็เก่ง
ได้ปะ ได้ปะ
ไหนไหนอันนี้เทสให้ดูอันหนึ่งเนี่ยก็
อ๋อ แตะนิดนึง
วิ่งอ่าแล้วก็วิ่งมา
แตะแล้วก็ลูด
ใช่
อ่า
ถ้าเราขูดดีนี่โอ้มันไปทุกทุกทุกหย่อมที่เราที่เป็นเป็นเป็นลวดที่ขูด